ตัวนี้นะคะเป็นสายเบรคมือ NPR นะคะ ตัวนี้ ก็เขายังอยู่ในซองปกติอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน แกะดูสภาพนะคะ แล้วก็เราจะได้วัดความยาวด้วยนะคะ ดูหัวท้าย เผื่อเราจะเทียบใส่รุ่นอื่นนะคะ จะได้เทียบง่ายๆ สายตัวนี้จะมีความยาวนะคะ แต่เดี๋ยวเราวัดให้นะคะว่ายาวเท่าไหร่นะคะ โอเค ตัวนี้เป็นตัวต่อนะคะ ปลายสองด้านอยู่ในสภาพปกตินะคะ โอเค งานปกติดีนะคะ โอเค นี่มีสนิมนิดนึงค่ะ นะคะ นิดหน่อยเนาะ จะได้ดูให้ชัดๆนะคะ ส่วนสายก็ปกติดีนะคะ ไม่มีชำรุดนะคะ เดี๋ยวเราวัดดูค่ะว่าจะปลายสายนะคะ ความยาวสุดสายนะคะ จากปลายนี้มาปลายนี้เลยนะคะ ยาวเท่าไหร่